คลิปนำสมาธิโดย Alpha Universe คลิปนี้จะเป็นคลิปที่เราจะมา manifest ร่วมกัน รวมถึงจูนคลื่นพลังงานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังงานของ Source เพื่อให้เราได้รับปาฏิหาริย์อย่างที่เราตั้งใจ และเหนือกว่าที่เราตั้งใจค่ะ หลังจากนี้นะคะ กลับมาอยู่กับพลังงานปัจจุบันขณะ เห็นลมหายใจที่เข้าออก เห็นร่างกายที่วางอยู่ นั่งอยู่ สัมผัสกับสิ่งใด ความรู้สึกที่เกิดขึ้น ความคิดที่ปรากฏ อุณหภูมิขณะนั้น ความรู้สึกโดยรอบ และกลับมาเห็นจักระทั้งเจ็ดที่กำลังทำงาน ส่งและรับคลื่นพลังงานเพื่อจิตวิญญาณและร่างกายของเรา และหลังจากนี้นะคะ สูดลมหายใจเข้ามาให้ลึกขึ้น ผ่อนออก ใช้เสียงตอนผ่อนออกได้นะคะ เพื่อจะได้เคลียร์พลังงานขุ่นมัวออกไปได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น อีกสองครั้งค่ะ รู้สึกเบา ผ่อนคลาย เบิกบาน สดใส ช่วงเวลาหลังจากนี้ เราจะใช้จิตวิญญาณนี้นะคะ ในการ manifest ชีวิตอย่างที่เราปรารถนาค่ะ ตอนนี้นะคะ ให้เห็นแสงสว่างที่อยู่ในจิตของเราค่อยๆกระจายแสงออกไป ออร่านั้นขยายกว้างมากยิ่งขึ้น ไปกระทบสิ่งใดสิ่งนั้นก็ได้กลายเป็นแสงสว่างไปด้วย แสงสว่างของเราได้แผ่ขยายไปทั่วบ้านที่เราอยู่ ไปกระทบผู้คนที่เรารัก ออกไปนอกบ้าน ออกไปทั้งเมือง ออกไปถึงภูเขา ออกไปถึงลำธาร ต้นไม้ ดอกไม้ ผู้คน ตึก อาคาร ถนน ไฟฟ้า ไปจนถึงก้อนเมฆ ไปจนถึงนกที่อยู่ด้านบนนะคะ ไปไกลจนครอบจักรวาล ไปถึงดวงดาว ไปถึงแสงสว่าง ไปถึงความมืด และไปถึงพลังงานของ Higher Self ของเรา ไปถึงพลังงานของ Source วินาทีนี้ล่ะค่ะ ที่เราได้เชื่อมโยงกับสิ่งต่างๆ อย่างเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ทุกท่าน ครอบครัวทางจิตวิญญาณของ Alpha Universe ทุกคนกำลังจะดึงดูดพลังงานแสงสว่างและพลังงานที่ดีให้เกิดขึ้น หลังจากนี้ สาม สอง หนึ่ง ตอนนี้นะคะ ให้รู้สึกราวกับว่าเราได้ลืมตาขึ้นมาในสถานที่สถานที่หนึ่งค่ะ ลองมองให้รอบนะคะ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เราอยากจะมา เป็นพื้นที่ในฝัน หรือเป็นพื้นที่ที่เราคุ้นเคยดีอยู่แล้ว อยากจะมามากๆเลย แต่ไม่ค่อยได้มีโอกาส หรืออาจจะเป็นพื้นที่ที่เรารู้สึกปลอดภัย สงบทุกครั้งที่ได้มา เป็นพื้นที่แห่งจิตวิญญาณของเรานั่นเอง มองให้รอบนะคะ ว่าตรงนั้นเห็นอะไรบ้าง เป็นบ้านหลังในฝัน หรือเป็นริมน้ำตก ริมลำธาร บนภูเขา กำลังดูแสงเหนือ กำลังดูอยู่ในสวนสาธารณะเห็นผู้คนเยอะมากเลย กำลังท่องเที่ยวอยู่ในคาเฟ่ อยู่ในประเทศใด ที่นั้นที่จิตวิญญาณคุณดึงดูด แล้วทุกครั้งที่ได้มาอยู่ตรงนี้คุณจะรู้สึกเบา สงบ ผ่อนคลาย รู้สึกดีจริงๆเลย เป็นที่ที่ทั้งร่างกาย จิตวิญญาณของเราเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้ง ตอนนี้สูดอากาศเอาตรงนั้นเข้ามาเลยนะคะ อุณหภูมิตรงนั้น กลิ่นอายของดอกไม้ ผู้คน ธรรมชาติ หรือถนน มันหนาวไหมคะ บรรยากาศตรงนั้นรู้สึกอย่างไร มันปลอดโปร่ง มันโล่ง มันมีความสุขอย่างไร ตอนนี้ฟ้าอยากให้ทุกท่านมองให้รอบๆนะคะ ว่าเห็นอะไรบ้าง อากาศที่เราสูดเข้ามาสดชื่นแค่ไหน และดื่มด่ำกับพลังงานตรงนี้ให้เต็มที่นะคะ เพื่อเราจะรู้ว่าพลังงานและบรรยากาศที่สดชื่นเบาสบายนี่แหละ คือพลังงานของผู้ที่สำเร็จ ดื่มด่ำให้เต็มที่ค่ะ และตอนนี้นะคะ ให้ทุกท่านพาตนเองไปอยู่ในอนาคตอีกหนึ่งปีข้างหน้าค่ะ ณ สถานที่แห่งนี้ชีวิตของคุณประสบความสำเร็จ เปลี่ยนแปลง และมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ท่านตั้งใจเมื่อหนึ่งปีที่แล้ว ตรงนี้เป็นที่ไหนคะ ท่านได้อยู่ในความสำเร็จแล้ว สิ่งที่อยู่รอบกาย รอบข้างที่เป็นบรรยากาศต่างไปจากหนึ่งปีที่แล้วอย่างไรบ้าง คนที่อยู่ข้างๆเปลี่ยนแปลงไหมคะ คนพลังงานลบๆเดิมๆถูกสกัดไปหมด แต่คนที่น่ารักใจดีเป็นกัลยาณมิตร เป็นคนพลังงานบวกได้เข้ามาใกล้อยู่ในชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้น ลองมองให้รอบนะคะ ว่าตอนนี้ความสำเร็จมีหน้าตาอย่างไรบ้าง คุณมีบ้านหลังใหม่หรือยัง หรือคุณอยู่ในห้องห้องเดิม แต่กลับสว่างไสว เรียบร้อย สวยงามมากยิ่งขึ้น เพราะคุณขอบคุณและ gratitude พัฒนาทุกอย่างอย่างต่อเนื่อง คนรักของคุณน่ารักขึ้นหรือเปล่าคะ ในอีกหนึ่งปีข้างหน้าเท่านั้นเอง ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก คุณแทบอยากจะร้องกรี๊ดออกมาว่ามันสำเร็จขนาดนี้ได้อย่างไร ทุกอย่างมันเติมเต็ม ความยากลำบาก ความเศร้า ความทุกข์ที่เคยมี มันหมดไปแล้ว มันเหลือแต่ความสุข ความสบาย และจิตวิญญาณที่ถูกเติมเต็มมากยิ่งขึ้น ตอนนี้ลองพาตนเองเข้าไปนั่งเก้าอี้ตัวนั้นนะคะ เก้าอี้ตัวโปรด ที่คุณมานั่งเมื่อไหร่ก็รู้สึกชัดเจนถึงความสำเร็จในใจ เป็นเก้าอี้ที่คุณจะมานั่งทำงาน มานั่งทานกาแฟ มานั่งเล่น เสมอ เมื่อไหร่ก็ตามที่มานั่งแล้ว จะรู้สึกดีเมื่อนั้น นั่งลงเลยนะคะ ความรู้สึกเป็นยังไงคะ เป็นเก้าอี้ โซฟา ไม้ มีผ้านุ่มๆ หรือเป็นหนัง ความเย็น ความอ่อน ความอุ่นของมัน มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง รู้สึกเบาสบายใจยังไงบ้างคะ ความรู้สึกข้างในเป็นยังไงตรวจสอบให้ดีเลยนะคะ ตรงนี้ที่สำคัญมากๆ มองไปข้างนอกหน้าต่างสิคะ เห็นใบไม้ที่พลิ้วไหว เห็นลม เห็นแสงแดด ข้างนอกนั้นเป็นพลังงานของความสำเร็จที่สดชื่น คุณอยู่ในบรรยากาศแบบไหนคะ แล้วตอนนี้คุณต้องทำงานเยอะหรือเปล่า หรืองานที่ทำได้ทำน้อยลง แต่ได้ผลกำไรที่มากขึ้น ได้ทำงานที่รักมากขึ้นหรือเปล่าคะ ลองเข้าไปเช็คในเนื้องานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบนแล็ปท็อป คอมพิวเตอร์ หรือมือถือ แท็บเล็ต งานของคุณลองคลิกปลดล็อกหน้าจอเข้าไป และดูซิว่าสิ่งที่คุณทำมาตลอดหนึ่งปี มันดีขึ้นยังไงบ้าง คอมเมนต์ในด้านดีบนโลกโซเชียลลองคลิกเข้าไปอ่านนะคะ ว่าเห็นอะไร คนที่รักเรา คนที่ได้ประโยชน์จากเรา คนที่เข้ามาซื้อของของเราแล้วเขามีชีวิตที่ดีขึ้น เป็นอย่างไร คนเหล่านั้นเป็นใครบ้างคะ เข้ามาดูทีไร เข้ามาอยู่ในห้องนี้ทีไรก็รู้สึกถึงความสำเร็จเมื่อนั้น คุณรู้สึกตื่นเต้น กระปรี้กระเปร่าที่อยากจะสร้างสรรค์มากกว่าเดิม ยิ่งรู้ชัดว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร เยี่ยมมากค่ะ ลองมองจากเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ในห้อง โต๊ะทำงาน ดูสิคะ ว่าตอนนี้เราน่าจะมีเงินเท่าไหร่ มันเยอะขึ้นกว่าเดิมแค่ไหน มันตามเป้าที่เราตั้งใจเอาไว้ หรือต่อให้ยังไม่ถึงก็ใกล้แล้วหรือเปล่า ความรู้สึกนี้ดื่มด่ำและสูดลมหายใจเอาพลังงานเหล่านี้เข้ามานะคะ รู้สึกสดชื่น รู้สึกสำเร็จ รู้สึกมั่นใจ รู้สึกไร้ซึ่งความกลัว แล้วต่อให้เกิดความกลัวขึ้นมา เราก็จะรู้จักมัน เท่าทันมัน ไม่ผลักไส แต่อยู่และเรียนรู้กับมัน จนความกลัวเหล่านั้นกลายเป็นเครื่องมือที่เราจะ manifest ได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากนี้อยากให้ทุกท่านนะคะ พาตนเองออกมาเดินในสวนค่ะ ถอดรองเท้าเดินสัมผัสกับพระแม่ธรณีโดยตรงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นหญ้าแหลมๆที่ทิ่มเท้าเราเล็กน้อย พื้นทราย พื้นกรวด พื้นปูน พื้นอิฐ สัมผัสกับความเย็น ความชื้น ลมที่พัดเข้ามา มันสดชื่นยังไง ตอนนี้เป็นฤดูกาลไหนคะ ความสำเร็จมันเกิดขึ้นกับคุณ ความเบามันเกิดขึ้นกับคุณในช่วงเวลาไหนของปีนั้น เมื่อเทียบแล้วทุกอย่างเหมือนเดิม แต่เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว คุณไม่ใช่คนเดิม คุณมั่นใจมากยิ่งขึ้น คุณขยันและอดทนมากยิ่งขึ้น คุณฉลาดและเรียนรู้มากยิ่งขึ้น พัฒนาอยู่ตลอดเวลาทั้งเรื่องความรู้ และพัฒนาความรู้เรื่องพลังงานและจิตวิญญาณ ควบคู่กันไป มันดียังไงคะตอนนี้ ได้ยินเสียงนกไหมคะ ได้ยินเสียงน้ำ ได้ยินเสียงลมที่กระทบกับใบไม้จนเกิดเป็นเสียงเพลงอันไพเราะที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมา สูดลมหายใจเข้ามาให้ลึกขึ้นนะคะ ปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดขึ้น คุณแทบจะลืมไปเลยว่าหนึ่งปีที่แล้วคุณทุกข์ยังไง แต่เมื่อมองย้อนกลับไป ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณตลอดเวลา จนมาถึงวันนี้มันง่ายเหลือเกิน คุณอยากจะเข้ามาบอกอัลฟ่า อยากจะเข้ามากอด อยากจะมาเจอตัวแล้วบอกว่าสำเร็จแล้วค่ะครู สำเร็จแล้วค่ะน้องอัลฟ่า สำเร็จแล้วค่ะคุณอัลฟ่า หนึ่งปีที่ผ่านมามีแต่ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นทุกวัน คุณอยากจะเข้ามายิ้มกระโดดกอดและขอบคุณ คุณอยากจะเข้ามาแล้วบอกว่าคุณสำเร็จยังไง คุณอยากจะออกไปกอดคนที่คุณรัก ครอบครัว แฟนของคุณ ลูกๆของคุณ คุณพ่อคุณแม่ของคุณ ด้วยความภูมิใจ ว่าปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นแล้วจริงๆ แล้วชีวิตคุณดีขึ้นอย่างเหลือเชื่อ กระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ ความตื่นเต้น ความสนุกที่จะได้สร้างสรรค์มากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ดื่มด่ำนะคะ และสูดลมหายใจเข้ามาอีกสามครั้ง เยี่ยมมากค่ะ เยี่ยมมากๆค่ะ คุณเก่งมาก อัลฟาขอชื่นชม และนับถือในความกล้าหาญ ความเรียนรู้ตลอดเวลาของคุณ ความพัฒนาตนเองตลอดเวลานี้ เป็นเครื่องมือที่วิเศษมากที่คุณจะได้สร้างสรรค์ให้ประโยชน์กับตนเอง ครอบครัวและโลกใบนี้อีกมากมาย นับ สาม สอง และ หนึ่ง ค่ะ ลืมตาขึ้นมาได้เลยนะคะ หลังจากนี้คุณจะออกไปใช้ชีวิตราวกับคนที่มีทุกอย่างอยู่ในจิตวิญญาณ ลมหายใจที่คุณสูดมาเมื่อสักครู่เข้าไปอยู่ในจักระทั้งเจ็ด อยู่ในทุกเซลล์เรียบร้อยแล้ว คุณจะออกไปใช้ชีวิตด้วยความกระตือรือร้นที่อยากจะเรียนรู้พัฒนาตนเอง คุณจะออกไปใช้ชีวิตด้วยความสดใสและมอบแสงสว่างให้กับผู้อื่นทุกๆวินาทีหลังจากนี้ อัลฟาส่งพลังงานให้ลูกศิษย์ทุกคน นักเรียนทุกคน ครอบครัวทางจิตวิญญาณพวกเราทุกคนให้เจอปาฏิหาริย์อย่างอัศจรรย์อย่างเหนือคาดค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณนะคะ